รีวิวเครื่องดูดแมว เอ้ยไม่ใช่เป็นเครื่องดูดฝุ่นที่เหมาะกับทาสแมวจริงๆค่ะ
แต่
ตามมาเครื่องนี้เครื่องที่สองแล้วนะคะเพราะอยากแยกใช้บ้านคนกับบ้านแมวค่ะ
ค่ะ
เปิดกล่องมาสิ่งที่ได้ตัวนี้จะเป็นข้อต่อเพิ่มความยาวนะคะส่วนตัวนี้เป็นหัวที่ใช้ดูดตามร่องเล็กๆนะคะ
ค่ะ
ถ้าต้องการดูดพื้นที่เรียบๆแล้วเลี้ยวเข้ามุมได้สะดวกต้องหัวนี้เลยค่ะ ส่วนตัวนี้บอกก่อนนะคะว่าไม่ใช่จรวดน้องแมวนะคะ เห็นขี่อยู่แบบนี้ แต่เป็นอีกหัวที่เขาให้ติดมากับตัวเครื่องเลยค่ะ แล้วหัวเนี้ยบอกเลยว่าดูดแรงมากๆ ดูโทรศัพท์ยังลอย มาดูปัญหาแรกที่ทาสแมวชอบเจอกันค่ะ อาหารเม็ดที่หกเรี่ยราดเนี่ยคือเก็บหมดเลยนะ เข้าตามซอกแบบนี้สะดวกมาก ส่วนมุมเนี้ยคือเราเอาเบาะที่รองนั่งออกมานะ เจอขนแมวแล้วก็เศษทรายเต็มไปหมดเลย ร่องประตูก็เป็นอีกมุมที่ทำความสะอาดยาก ไหนจะคอนโดน้องแมวอีกผ้าที่เป็นขนขนกำมะหยี่แบบเนี้ยตัวดีเลย และด้วยน้ำหนักของตัวเครื่องที่เบาอ่ะ เราเอามาดูดที่ผนังคือสบายมาก โอ้โห ดูสภาพหลังดูเดี๋ยวไม่เชื่อว่าน้ำหนักเบาจริงๆ ลองยกดูด้วยนิ้วก้อยยังลอยขนาดนี้ เราได้สายไฟยาว สี่ เมตร ไม่ต้องกังวลย้ายปลั๊กบ่อยๆค่ะ รูปลักษณ์เขาก็สวยทันสมัยด้วยนะคะ ตั้งแต่มีตัวนี้ชีวิตดีๆใช้งานง่ายราคาไม่แพงค่ะ กดสั่งที่ตะกร้าด้านล่างนี้ได้ประกันเครื่องหนึ่งปีเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้ฟรีไม่ต้องซ่อมค่ะ